กราบสบายดี สบายดีแล้วก็สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้เด้อพ่อแม่พี่น้องทักทายตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่าๆยังบ่ทันละหกโมงเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าวันนี้รู้สึกว่าฟ้ามืดไวไหมท่านผู้ชม ยังบ่ทันละหกโมงอยู่เนาะก็รู้สึกว่าฟ้าก็เริ่มมืดแล้วพี่น้อง ทักทายช่วงวันหยุดเด้อพ่อแม่พี่น้องทักทายช่วงวันหยุดวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องไปเที่ยวทางใดวันหยุดก็คอมเมนต์บอกกันนำเด้อ เราก็ไปได้ไม่ไกลค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ายังมีไออยู่ยังมีเสมหะอยู่นะคะ ยังแบบบ่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องเอ้ยก็เลยมาได้บ่ไกลเนาะก็เลยสิพาพี่น้องมาย่างเล่นหรือว่ามาชมบรรยากาศอยู่ที่สวนจตุจักรนะคะท่านผู้ชม หลังจากที่เราไม่ได้มาประมาณสองอาทิตย์นะคะ จริงๆน้ำก็ชอบมาที่นี่นะคะช่วงวันหยุดอิหยังซี้นะพี่น้องบ่ได้ไปทางใดดอกส่วนหลายก็ชอบมานั่งอยู่สวนจตุจักรนี่แหละเนาะเพราะว่าที่นี่บรรยากาศดีนะคะ ผู้คนก็เยอะนะคะ บรรยากาศร่มรื่นค่ะพี่น้อง ผู้บอกผู้บ่าวผู้แสบผู้สาวก็หลายเนาะผู้มาเป็นคู่ก็มีหลายพี่น้อง แล้วก็เพิ่นมีบ่อนให้นั่งพักผ่อนอย่างสบายใจเนาะพี่น้องเนาะ จะนั่งหญ้าก็ได้จะนั่งศาลาก็ได้นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะพาท่านผู้ชมมาดูต้นทานตะวันนะคะ หลังจากที่คลิปก่อนๆเรามาแล้วก็เราถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะเพิ่นเพิ่นเฮาก็ปลูกแม่นบ่พี่น้อง แต่ว่ามันบ่ทันได้เป็นดอกอิหยังซี้นะ มารอบนี้เป็นดอกแล้วท่านผู้ชม โอ้โฮผู้บ่าวเสื้อขาวนอนอยู่พี่น้อง เอ้าคือนอนจั่งซั้นเนาะพ่อเฒ่า ต่างชาติก็ชอบมาเด้อพี่น้องเด้อสวนสาธารณะอยู่เมืองไทยนี่ต่างชาติคนไทยวัยรุ่นเนาะผู้เฒ่าผู้แก่มาหลายเด็กหนุ่มเด็กน้อยพี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงยามแลงๆเนาะค่ะไอก็ยังบ่ทันได้หายดีพี่น้องยังมีเสมหะอยู่เนาะค่ะอยากหายไวๆอยู่แต่ว่ามันบ่ดีขึ้นจักเทื่อพี่น้อง ยังมีไอแล้วก็ยังมีไข้อยู่หั้นน่ะท่านผู้ชม นี่ทุกคนอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่เราอยากจะพาท่านผู้ชมมาดูนะคะ นั่นก็คือ ดอกทานตะวันค่ะ พี่น้องเห็นบ่สวยงามไหมคะ ตอนนี้ก็กำลังเป็นไฮไลท์เลยนะคะท่านผู้ชมน่าสิกำลังบานได้ประมาณบ่กี่มื้อทุกคนเลยกำลังงามเลยพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็มาหลายเนาะมาถ่ายรูป โอ้โหท่านผู้ชมขึ้นแล้วนะ สวยมากเลย ดูสิคะ คนก็เยอะๆนะคะพี่น้องวันนี้ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะ ต่างชาติก็มานะคะ บ่ทันละหกโมงอยู่พี่น้องแต่ว่าค่ำแล้วเนาะมืดไวเด้อช่วงนี้พี่น้องเอ้ย ถามว่าอยู่กรุงเทพหนาวบ่ก็บ่หนาวเนาะ ไม่หนาวนะคะ ตื่นขึ้นมาก็เห็นแสงแดดจ้าแล้วพี่น้องเอ้ย ว่าสิได้ใส่เสื้อแขนยาวก็ยังบ่ทันได้ใส่เสื้อแขนยาวซ้ำอากาศก็ บ่ค่อยหนาวเนาะพี่น้องแต่ว่ารู้สึกว่ามื้อนี้ครึ้มๆเด้พี่น้องเอ้ย อากาศครึ้มๆแบบคือแบบเป็นฝุ่น พี เอ็ม หั้นน่ะพี่น้อง นี่ค่ะทุกคนต้น ทานตะวันเอ้าแล้วมันคือมาหันหลังใส่เราจั่งซี้พี่น้อง เขาไม่อยากให้เราถ่ายคลิปเขาหรือเปล่า ทำไมเธอไม่หันหน้าให้เราเลย ขอดูหน้าเธอก่อนสินี่ค่ะ งามบ่พี่น้อง ขึ้นแล้วบานแล้วนะคะ เผื่อคนที่แบบบ่เคย เผื่อคนที่แบบว่าอยากเห็นอยากมาโอ้โห นางแบบก็มีนะคะ นางแบบสวยมากเลย ขอหยอกเด้อพี่น้องบ่แม่นนางแบบดอกก็จะมาถ่ายรูปเนาะ งามอีหลีท่านผู้ชมดูสิคะ อื้อหือ สวยมากเลยท่านผู้ชม ปลูกประมาณหม้องเดือนหนึ่งนี่มั้งเนาะ เขาเจ้าปลูกนะเพราะว่าน้ำมาก่อนก่อนแบบมันกำลัง บ่ใหญ่ส่ำนี้นะพี่น้อง เพิ่นคือมาหัน เพิ่นคือมาหันหลังให้เราล่ะ เพิ่นคือมาหันหลังให้เราเราก็ต้องไปหาหน้าเพิ่นเนาะ อื้อหือ งามเวอร์มากเลย ช่วงนี้ก็รู้สึกว่าเวลานั่งรถไฟได้ยินเสียงแต่คนไอแหมพี่น้องคนบ่ค่อยสบายหลายเนาะช่วงนี้เนาะ ส่วนหลายแม่นไอเดะ ข้อยก็เป็นหนึ่งในนั้นเนาะที่ไอเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนหลายคนจะมาเป็นคู่มาถ่ายรูปเนาะพี่น้องเนาะ แต่เราก็มาคนเดียวนะคะมาถ่ายคลิปค่ะไม่ได้รูปนะคะได้แต่คลิป โอ้งามอีหลีพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อ ว้าว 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 มื้อนี้ก็รู้สึกว่าคนหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อวันอาทิตย์เนาะ แต่ว่าสังเกตเบิ่งนะน้ำบ่ค่อยเห็นพม่าส่วนหลายจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วก็กับวัยรุ่นคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้องเหมาะสำหรับคนมักถ่ายรูปเด้อ มาซื้อพงเซลฟี่ได้นะคะท่านผู้ชม อยู่โซนทางเข้าเลยเด้อพี่น้องเด้อเผื่อคนมาอยากบ่อยากบ่รู้หั้นน่ะ มาโซนทางเข้าเลยเนาะอยู่หน้า บี ที เอส นี่พี่น้องเอ้ย เข้ามาทางนี้เนาะ ย่างเข้ามาก็เลี้ยวขวามาเลยเนาะพี่น้อง ก็จะเห็นซุ้มทานตะวันนะคะ งามจริงๆนะคะ คนมาถ่ายรูปก็หลายหลายเนาะพี่น้อง งามเด้ มื้อนี้เพิ่นมีตลาดนัดเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดนัดจตุจักรเนาะมีเสาร์มีอาทิตย์ เฮ้ย ฝรั่งฝรั่งก็มานั่งเด้อพี่น้องเด้อ มืดแล้วทุกคนยังบ่ทันหกโมงอยู่ มืดไวๆไหมช่วงนี้ ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มาย่างเล่นสวนจตุจักรเนาะเห็นบรรยากาศก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่ง พอหายชื่นใจนะคะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศเอาไว้เพียงส่ำนี้ มาคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ลาไปก่อนแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี สวัสดีจ้า